วันนี้นะคะ
วันนี้ก็จะมารีวิวรถบังคับที่ซื้อมาจาก Shopee
เราก็จะมารีวิวตัว Shopee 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 Shopee
ที่ซื้อรถบังคับนะ
ถามว่าเงินใครคะ
เงินผมครับ
เงินแม่สิคะเธอ
โอเคเนาะอ๋อมาที่บังคับ
อันนี้นะคะ เป็นตัวของบังคับนะคะนี่
นี่ครับมันก็นี่ก็มันก็ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะ
ดูค่ะ นี่ถ้าเรากดนะคะ
ที่ว่าเขากดแล้วมันจะมีเขาเรียกอะไรอะ
ถอยหลัง
เขาเรียกว่าไม่อ๋อ
อันนี้นะคะอยู่ช่องบัต
อันนี้ก็คือ
FFYTK นะคะก่อน
มันก็คือว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมซื้อมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ เพราะว่า
ก็
มีคนเอารถบังคับเนี่ยมาต่อที่ผมหนูนะคะ
มันช็อต
มันก็เลยพันเลยค่ะ ดูสิคะ
ทุกคนดูนะครับมันก็เลยช็อตๆอย่างนี้นะครับเป็นเพราะผมนะครับ
ทุกคนเกือบผมพันไปอีกแล้วนะคะจะไปไหน
โอเคครับเลี้ยวไม่ได้ครับมันช็อตครับ
ถอยหลังมา ถอยหลังสิ
ไม่รู้เป็นขี้วัวขี้หมาอะไรนะครับ
<laughs> ถอยหลังมาสิ
ต่อยไม่ได้ครับ
คือลูกคนมันคือมันถอยไม่ได้อะ
นี่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะให้เห็นลีลา
ดูความบั๊กของมันนะคะทุกคนไม่ใช่หมายถึงคนนะคะ หมายถึงไอ้รถบังคับอะค่ะ อุ้ย ทุกคน มันเป็นบ้าอะไร มันเป็นช่องไหมคนเล่นได้นะทุกคน เอาไปไม่ได้เอา
คุณเชื่อผมหรือยังล่ะครับคุณ
ทุกคนคือมันมักเดี๋ยวเนี่ยกดแล้วนะ ใครซ่อมเป็นมาอยู่เลย อ้าว อ๋อวาง
มาเลย โอ้โห
ลองดูนะคะทุกคน
พาไปนะ
อ้าว พระพระพระ นี่ค่ะความชอบของมันนะคะทุกคนแล้วก็จะมีไฟรับ
โอเคครับแค่นี้พอครับไม่ได้ครับ
bye bye ค่ะทุกคนคือเครื่องช็อตทำไมไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนถ่านแล้วค่ะทุกคน
อาการหนักครับ
bye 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 แล้วก็ bye bye ค่ะทุกคนไปละ